สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวัลย์พามาแซบอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีปากหนามของวัวนะคะ ปากหนามวัวเราก็จะเอามาต้มแซบวันนี้ค่ะ เราล้างให้สะอาดแล้วด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็ซาวกับเกลือนะคะ เราก็จะมาต้มแซบวันนี้ก็จะ มีใบมะกรูดนะคะ มีข่าตะไคร้ ชีลาวนะคะ ต้นหอม ขึ้นช่ายนะคะ ส่วนที่เราจะใช้ในการต้มนะคะ เราก็เอาเนื้อปากหนามนี้นะคะ มาหั่นเป็นคำๆนะคะ เวลาต้มมันจะได้เปื่อยง่ายค่ะ มาหั่นเป็นคำนี่ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อเพื่อเตรียมจะต้ม เอาข่าลงไปค่ะ เอาตะไคร้ลงไปค่ะ ขออภัยค่ะ แล้วก็ข่าค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะ พอดียายวัลย์ทำคนเดียว แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ทำคนเดียวถ่ายเองทำเองนะคะ ไม่มีขาตั้งค่ะ ขาตั้งเสีย แล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่เกลือลงไป น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอา มาใส่เลยค่ะ ปากหนามนะคะ ปากหนามวัว ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาข่าลงไป ตะไคร้ลงไปนะคะ ให้มันเดือดก่อน ใบมะกรูดก็ใส่ไปด้วยเลยนะคะ นี่ก็ฝาปิดให้มันเดือดรอนะคะ นี่หลังจากนี้แล้วเราเพิ่มมะขามเพื่อความเปรี้ยวนะคะ เพิ่มมะขามลงไปเพื่อความเปรี้ยว น้ำกำลังเดือดสุกนะคะ อันนี้เครื่องที่เราจะหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมเครื่องไว้ ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เพิ่มมะนาวลงไปนะคะ ความเผ็ดเราก็มีพริกป่นนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเข้าค่ะ มีมะนาว มีผักชีลาว มีต้นหอมนะคะ ขึ้นช่าย เราก็จะเตรียมใส่หลังจากที่เราต้มเปื่อยแล้วนะคะ นี่มีผักพร้อมมะนาว ข้าวคั่วเพื่อให้มันหอมนะคะ เอาลงไปแล้วแต่ใครชอบความเผ็ดเหมือนกัน ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเราก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้เราใส่เกลือแล้ว เราก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ ความชิมอะไรเราชิมเรียบร้อยนะคะ รสชาติดีมากค่ะ มีน้ำข้นๆเลยนะคะ ไม่มีการคาวเลยค่ะ เพราะว่าเราดับเครื่องด้วยสมุนไพรเยอะแยะนะคะ เปื่อยเรียบร้อยนะคะ นี่เปื่อยแล้ว เราก็จะเตรียมพริกป่นใส่นี่ค่ะ พริกป่นคนไหนชอบเผ็ดชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ ข้าวคั่วลงไปหน่อยให้มันหอมนะคะ ข้าวคั่วหอมหน่อย หรือว่าแล้วแต่ใครชอบไม่ใส่ข้าวคั่วก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบอันนี้ยายวัลย์ชอบตัวนี้ก็เลยใส่ไปหน่อยค่ะ เอามาคนให้เข้ากันนะคะ เนื้อเปื่อยดีมากเลยค่ะ ที่เราต้มเอามะกรูดสดใส่เพิ่มไปอีกหน่อยเป็นสีสันนะคะ เอาผักลงไปที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักชีลาวลงไป น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ต้นหอมลงไปนิดหน่อย ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ผักลงไปนะคะ ตามสบาย เข้มข้นมากเลยค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ น่าอร่อยมากเลยนะคะ ปากหนามวัวค่ะ เราเอามาต้ม รสชาตินี่อร่อยมากเลยนะคะ อยู่ที่แล้วแต่ใครปรุงใครชอบรสชาติไหนนะคะ ผักถ้าเราไม่พอเราก็เพิ่มเติมได้นะคะ ไม่เผ็ดก็พริกป่นเติมไปได้อีกนะคะ มาลองทำมาลองชิมกันดูนะคะ คนไหนเผื่อคนไหนชอบเมนูนี้นะคะ ปากหนามของวัวนะคะ มันจะกรุบกรุบอร่อยอร่อยค่ะ จะไม่ค่อยมันนะคะ จะไม่ค่อยมันค่ะ เรามาต้ม ถ้าเราไม่ต้มแซ่บ เราก็เอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ มันมีหลายแบบค่ะ หรือคนไหนชอบเอาไปทอดก็ได้นะคะ ได้หลายเมนูค่ะ ปากหนามวัวนี่นะคะ ไปลองทำดูนะคะทุกท่าน เข้ามาแล้วทุกท่านก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับยายวัลย์น้องนุ่นด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ